ดูแล้วน่าจะเบียดครับคุณเป๊กกี้
รูปร่างสูงนะครับ
อ่า
ชูทรัพย์นี่อาศัยอาวุธที่ยาวกว่านะครับใช้เป็นประโยชน์ ขณะที่ตี๋ใหญ่นะครับโอ้โหเก่งหมัดแน่นเลยทีเดียว มาเก่งอยู่นะครับกำยังอยู่ในช่วงบางจะเก่งครับ
<laughs> บางจะเกรงครับแต่ว่าเกรงหน้าครับไม่ดีครับ เดี๋ยวมันเคลื่อนครับอ่ะ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับรายการศึกดาวรุ่งเพชรปากายจันทร์วันที่สองพฤศจิกายนนะครับก็เริ่มชกเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยเสี่ยจันทร์เพชรประกายจันทร์นะครับทีมงานประกบคู่มวยคมแฝกสิทธิ์ดุสิตครับ
อ่าอ่าอ่าไป
อ้าวอ้าว
อ่าโอ้ไปเลยครับ
เลย โอ้ยโดนตบซ้ายเจาะขาต้องนับครับ วันนี้มาโหดมาดุจริงๆครับโอ้ยแล้วถูทาวัสลีนครับ แม่เหมือนกับไปโปะเหมือนกับให้คู่ต่อสู้เห็นชัดขึ้นไปหรือเปล่าคุณพิเชษ
เอ่ออ่ะรอดไม่รอด
เป็นสองมุมนะครับเรียบร้อยไม่น่ารอดครับโอ้ไปคู่ครับ
รอดไม่เร อ่ะ วันนี้ก็คงจะได้ดูกันยาวๆนะครับ อาจจะมีถึงหกคู่นะครับ ผ่อนสี่คู่น็อกรวดนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ตี๋ใหญ่เด็ดขาดจริงๆนะครับวันนี้ทำให้ทีมงานมีความสุขนะครับ แล้วก็ สองพัน บาทครับ สองพัน นี้เพื่อนน้องครับชัยชนะนี้ ทีมงานของเด็กเก้าเก้าวันของโอม เอ็ม บี เค คว้าชัยไปแบบเด็ดขาดอีกหนึ่งไฟครับ
อ่ะดูอีกทีนะครับ ช็อตสวยๆครับลงขาจิ้มหน้าครับ ฮุกโอ้โหเข้าสองเม็ดเลยครับหมัด ขามีอาการตั้งแต่อืมนี่เป็นช็อตสองครับ ดูครับ ซ้ายเข้าขวาตบอีกทีครับ โอ้ยสามเพกดอกหนึ่งครับใส่เข้าบันพับนอกในครับ อือหือ สามสี่เม็ด
มาจังหวะที่ เขาเรียกว่าพยายามจะตั้งรับแล้วนะครับมาบังไม่อยู่ครับ พ่ายเช็คเกิลน็อกเอาท์ไป